แฟชั maar, ่นในวิดีโอถัดมากับชุดคุมอาบน้ำวูซาเช่ไอเลิฟบอลล็อกบาสโลราคา1,900บาทเสื er endi, Back F F, ats, ้อยืดเฟนดีแบ็คเดอโบล์ฟ h ทีชเชิร์ราคา2,500บาทแว่นตากุชิไอแวร์เอมเบลลิสโลโก้ซันก s เซราคา5,1900บาทเสื้อสูทโฮเอ็มเดนิมเกรฟบูเบเซอร์ราคา1,900บาท กางเกงโฮเอ็มเดนิมดาร์กไซด์จีนราคาป้าย1,900บาทรองเท้าคิสเตียนลูกแตงเมนเวอร์ชั่นซิเวอร์ราคา3,900บาทชุดที่ใส่ในวิดีโอถัดมากับเสื้อกูชีเ s s 2อสสอยไซคิวเดลิตปินทีเชิร์ตราคา2 5ง0มบาท